เสียงมันอยู่ใกล้
Let it go, let it go. Ey, Hugh Hefner, yeah, yeah, Hugh Hefner, yeah, yeah. Бля, у меня голос охрип.
ช่วงนี้ไม่เห็นแป้งมาปั่นเน้นเลย
อืม
น่ากลัวจัง ใครอ่ะ
ผมมองไม่เห็นนาเลย
พี่ พี่เล่นพี่เล่นพี่ยังแบบโอ้โหก็ยังเฉยๆนะฮะ
โอ้โหไม่เฉย ถ้าเฉยเมื่อไหร่นะหัวใจวายไปแล้ว
โอ้โห แต่ที่เฉย ไปดีกว่าปีเราอ้อมไปฝั่งโน้นดีกว่า ปี
อุ้ย
เราอ้อมวิ่งขึ้นมาเลย
ทันทันทีทันดาทันทีทันดา อุ้ยอุ้ยทันตา
ฮัลโหล โอ้โหโอ้โหวิ่งจุกวิ่งจุกลงล่างวิ่งจุกลงล่างกระโดดกระโดดลงล่างกระโดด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 
จุกจุกโดดโดดท่ากระโดดแดง กระโดดแดง
ก็พี่กองฟาง เฮ้ยเจอแกะแกะอยู่ข้างนอกใช่ไหมอุ้ย
กระโดดแดงมากกระโดดแดง ให้มันมาแล้ว
โอ้โห
น่ากูจ้า
นะกูมันราไปต่อเนื่อง สวัสดีน้องทินด้วยนะครับผม
อี พี นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะ ลาก่อน
ไม่ได้ เราเราเล่นไม่จบเลย
ท่านมันก็ลุ้นกันนะระหว่างผมกับเกมใครจะจบกันนะ
เอาละใช่แล้วระหว่างคนกับเกมใครจะไปก่อนกันนะฮะ
มันต้องคานลงข้างล่างเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ลงล่างล่างเพื่อ
พี่ไปหายาไงเอามียาเหรอโอเค
ผมยาก
โอ้ อุ้ยแล้วพี่ได้กองฟางแล้วเมื่อกี้
เราแพ้หายไปละประเด็นหายไปละ
นี่ไงเจอแล้ว โอเค เราวิ่งหาแพ้ใหม่ใช่ไหม
ใช่
พี่อยู่ไหนแล้วตอนเนี้ย
ผมอยู่ชั้นใต้ดิน
ชั้นใต้ดินเหรอโอเคขึ้นมาครับขึ้นมาข้างบนได้ไหม
เดี๋ยวเราส่งฟังแบบ
อ๋อพี่ขึ้นมาโอ้โห
เจอแล้ว
เจอแต่ซอมบี้นอนอะซอมบี้นอนเต็มเลยอะ
ว่าจะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เฮ้ย ไม่ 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 เดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวนะ
ว่าแท่นพิธีปลอดภัยสุด
เดี๋ยวซอมบี้นอนเผาก่อนเผาก่อนที่พวกนี้มันไม่ได้นะเป็นตัวเกะกะของเรานะเดี๋ยวพี่ชาร์จถ่านไฟฉายแป๊บนึง ตกใจ แต่ละทีคือสะดุ้ง <laughs> ตอนนี้พี่แบบพี่ต้องพี่ว่าพี่เล่นเกมเสร็จอะพี่ต้องไปอาบน้ำอีกรอบนึงฮะตอนนี้เหงื่อออกเต็มเลยแล้ว คือหลอนมากนะฮะ สวัสดีน้องยาย่าด้วยนะฮะ ตอนนี้พี่มีกองฟางอยู่
เออวันนี้
อุ้ย แล้วเราไปหาแกะกันต่อไปต่อไปข้างใน มีกองฟางอยู่สองอันตรงนี้หนึ่งสองโอ้ย เฮ้ย ซอมบี้มันเยอะอะ เอ้ยเสียง เรียบร้อย หยุด ปิ๊ก
หน้าบ้านหน้าบ้าน
หน้าบ้านใช่ไหม
มันทิ้งอยู่ไม่กลางทาง
bandage อยู่ไหม bandage bandage มีไหม
ตรงแท่นตรงแท่นพิธีเลย
มี bandage ไหม
ไม่มีเลย ไปไปบ้านกัน อืม
เจอ bandage ไหม
ผม เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคอยู่ตรง bandage ไว้พี่ไปช่วย
มันมันมันต้องข้ามประตูนี้ไป แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ไม่เห็นมีเลยปิ๊ก
นี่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  ในห้องนั้นนะครับ ห้องหน้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้องนี้ห้องนี้
ตกใจซอมบี้หน่อยเฮ้ย
นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ยไม่ไม่
ปิดประตู
ไม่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 โอ้ไม่โอ้
ปิดประตู ปิดประตู
my god
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู เราต้องมาอย่างนั้นเอ้ยย่อไว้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 เราย่อไว้เราย่อไว้เราต้องเนียนเราต้องเนียน
ย่อเลย
ตัวซีตัวซีตัวซี ย่อไว้มันรู้มันรู้มันรู้ ถ้าเรารู้ใครจะโดนจังหวะนี้ใครจะโดนจังหวะนี้ เอาละ เฮ้ยมัน มันมีให้ย่อมันมีให้ย่อ แต่ว่าพี่ พี่เกมไม่เข้าไป เอฟ เอฟ บ้างเหรอ พอดีว่าคอมพี่พังนะฮะพี่ไปล้างคอมมาใหม่นะฮะก็เลยแบบว่าเกมเลยหายหมดเลยนะฮะ ก็ตามนั้นเลยฮะพี่ก็เลยต้องมาเล่นเกม นี่ละฮะ
ผมถอดใจละ
เฮ้ยตอนนั้นพี่เจเออ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแก
ท่านไข้ผมจะขึ้นแล้ว
<laughs> เอ้ยพี่เจอแก่แล้วอ่ะอยู่ข้างนอกตรงนี้หนึ่งตัวนี่ว่ะปิ๊กอยู่ตรงไหนละด้านบน
ใช่ใช่ใช่
ปิ๊ก
แป๊บนึงนะ
มียาไหมมี bandage ไหม
ผมคานลงไปผมคานลงไป
ข้างบนไม่มี bandage ใช่ไหม
มีมีมี ไอ้ตรงที่ผมโดนจับมันมีแกะอีกตัวนึงที่ผมกำลังจะนั้นน่ะแพะ
โอเค ได้แกะก็ได้ถ้ามันฝืนมาก
นี่ไงท่านข้างล่าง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 
ไม่ต้องแล้วปิ๊กอยู่นิ่งไว้อยู่นิ่งไว้ อ๋อ
ข้างหลัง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 
ข้างหลังทำไม อุ้ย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 ไปดีกว่าอุ้ยดีกว่าอยู่ไปได้แล้วอยู่ไปได้แล้วจังหวะนี้ นี่ไง
เฮ้ยท่านเจอแล้ว
อุ้ยพอดีพอดีเลยโอเคปิ๊กเอาไปวอที่บอลเขาเร็วเร็วตอนนี้ปิ๊กจะเป็นเป้าหมายหลักของมัน
อุ้ย ไม่ครับได้ โอ้โหท่านนี่แหละไอ้แปดนี่แหละ เหลือสองตัวสุดท้ายนี่แหละ
มันจะยาก
มือมาเนี่ย
แบบสุดเลยพี่ไม่กลัวเหรอครับเอาไม่เท่าไหร่ค่ะน้องยาย่า มันมันเฉยเฉยพี่ก็เฉยๆนะฮะ
สองตัวสุดท้ายนี่แหละน่ากลัวมากท่านแบบมันร้อนมากอะผมเปิดแอร์ยี่สิบสี่องศาตอนนี้คือห้องอุณหภูมิห้องเหมือน
ใช่ไหม
หกสิบแปดเลยอะตอนเนี้ย
ของพี่
มันร้อนมาก
ของพี่เหงื่อเต็มมือแล้วพี่ ไปไปหาอีกตัวต่อ
เฉยๆเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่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 
เดี๋ยวเราไปหาอีกตัว ขาดอีกกี่ตัวสามเผาเสร็จ
ไม่
เฮ้ย
ถ้ามันไม่วิ่งมานะ
ไปหา ไปหาอีกตัวหนึ่งมาปุ๊บ แล้วปีหาอีกตัวหนึ่งพอดีเลยแล้วทีนี้เราก็
อืม
เราก็แบบเสียไฟ
พูด
เออเสียไฟเสียฟางสักหน่อยไม่เป็นไรหรอกเสียไฟก็ไม่เป็นไรปล่อยแต่ปล่อยมัน
พูดพูดง่ายใช่ละ
ใช่แต่ปล่อยมันไว้แถวๆนี้แหละแถวๆแบบเออ โอ้โห
ไอ้ท่าน โอเคผมเผาแล้วผมเผาแล้วแปดตัวที่แปด
เอ้ยอย่าเพิ่งเผาอย่าเพิ่งเผาอย่าเพิ่งเผา โอเควางไว้ อย่าเพิ่งเผานะ นั่นแหละ
โอเค
เราเดี๋ยวเราจะไปเก็บอีกสองตัวมาแล้วทีนี้ก็ปล่อยมันไว้แค่ตรงนี้แหละที่เหลือเราแค่วิ่งไปหาฟางอย่างเดียว
โอ้
ใช่
ไปมาดี
เอ้ยมันมา มันมา มันมามันมามันมาปิ๊กฉายต่อปิ๊กฉายต่อตั้งใจ C U V A U V B แต่พูดกบเกิดเฮ้ยมาเยอะมันมาเยอะเฮ้ยจุ๊บ
ฮะ
ปิ๊กฉายต่อฉายต่อปิ๊กไฟฉายพี่จะหมด
ใช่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 
โอเค
ไอ้หน้าตาแดงไอ้หน้าตาแดงไอ้หน้าตาแดงตาแดง
เฮ้ยตาแดงตาแดงไอ้ตาแดงไอ้ตาแดงตาแดงตาแดงย่อย่อไว้
แดงจุ๊จุ๊ จุ๊
ย่อไว้
จุ๊
หลบ ฮ่า ฮ่า
โอเค
โอเคไปแล้ว
รอละ
โอ้ โอ้ my god ตอนนี้คอมคอมพี่ไม่ได้ร้อนอย่างเดียวนะ ตัวพี่ก็ร้อนด้วยนะ
ท่าน ท่าน
เดี๋ยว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 เย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป โอเคพี่มีกองฟางอันนึงแล้ว พี่เอ็มครับผมหลอนนี่นั่นนี่ผมอยู่
ท่าน
พี่ก็อยู่บ้านคนเดียวเหมือนกันฮะน้องจิรศักดิ์ ไม่เป็นไรนะฮะเราหยุดเราเหมือนกันนะฮะ
อุ้ย คุณท่านผมขนลุกขนลุกแบบสู้สู้สู้
สู้สู้เลยงั้นเหรอ
ใช่แบบ
ไปเจอแกตัวเออ
อุ้ยช่วยด้วยท่านช่วยด้วย
ไม่นะ
ช่วยด้วย
ไม่นะพี่ไปด้วย นี่มันหนีไกลพี่หันหลังมาดูดิพี่พี่หันหลังมาดูดิพี่หันหลังมาดูดิพี่ไม่ไม่ไม่พี่หันหลังมาดู
ไม่ไม่ไม่
พี่เดี๋ยว
ไม่
พี่พี่ไม่อย่างนั้นหันหลังมาดูหันหลังมาดูเร็ว
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังไป
โอเคโอเคหมดแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ผมเจอแล้วนะ
เออใช่ เดี๋ยวพี่พี่มีกองฟางด้วยอ่ะไม่งั้นพี่เก็บแล้วพี่วิ่งมาแล้วเนี่ย
โอ้
ไปปิ๊กปิ๊กถือกองฟางยังเอาเอาฟางยังไม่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  มี bandage ไหม
ไม่ไหวแล้วท่านไม่ไหวละ ผมทนไม่ไหวละ พอพอกันนี่
มี bandage ไหมมีมี bandage ไหมมี bandage ไหมปิ๊ก มี bandage ใกล้ไหมปิ๊ก
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยว ไม่ไหวจริงเหรอปิ๊กเฮ้ยมันมันแค่เกมมันแค่เกม
หา
เราต้องจบซีรีส์นี้เราต้องจบซีรีส์นี้ให้ได้ ไม่นะ ปิ๊กเดี๋ยวไปหา bandage เร็ว
อย่าฝืน อย่าฝืนไม่ฝืนผมมันนึงมันนึงหาหา
ปิ๊ก ปิ๊ก
ท่านมันเด่นอยู่ข้างหน้าผมอยู่ข้างหน้าผม
เฮ้ยพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว เฮ้ยพี่ก็ถืออยู่นี่หว่าไอ้บ้าเอ้ย
อยากของพี่
เอาไปเอาไปพี่พี่จะไปอย่าไปอย่าไปถอยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่พี่เจอแล้ว พี่เจอพี่เจอกองฟางแล้วก็เจอแกะเดี๋ยวพี่ไปเอาแกะก่อน อุ้ยแอนนาแอนนก
ไอ้หนุ่ม
ไม่นะ แกะไม่อย่าอย่ายุ่งกับฉันเจ้าซอมบี้
ผมส่งให้เดี๋ยวผมส่งให้มันวิ่งไปทางไหนแล้ว
แกะมานี่
มันวิ่งไปนี่แล้วเร็ว มันอยู่นี่
เฮ้ย แอนนาข้างแอนนาข้าง มันไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้วไม่รู้ หายไปไหน
ไม่ไม่เราต้องขึ้นไปข้างบน มันน่าอยู่ในห้อง เบ นี่ไง เบ ไม่ปิ๊ก ปิ๊ก ปิ๊ก
ท่าน
ปิ๊ก
ท่านติดบั๊ก บั๊กติดติดบั๊กวิ่งวิ่งอย่างเดียวไปที่แท่นพิธี
ปิ๊ก โอ้ยอไม่
ไปที่แท่นพิธี
ไม่พี่ปิดพี่ปิดพี่ปิดประตูพี่ปิดประตูพี่ย่อพี่ย่อพี่ย่อ แกะไม่ เฮ้ยเฮ้ยเอาพี่กดเก็บไม่ทัน ปิ๊กเอาฟางมาเร็วๆเลยตอนนี้พี่อยู่กับแกะ
ใช่เหรอผมอยู่กับผีเลย
ใช่